เป็นทุเรียนที่แกะง่ายมากค่ะ เปลือกบาง เพราะว่าลองตอนแรกไม่ได้กะว่าจะเปิดวันนี้นะคะ ไม่ได้กะว่าจะผ่าวันนี้ แต่พอดีมาลองแงะดูแล้วงัดอย่างนี้ มันจะแตกเลยค่ะ และดูพูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูพูนะคะ ลูกละ200ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูพูนะจ๊ะ สักครู่ สักครู่ค่ะ อันนี้เขาเรียก จะเรียกว่าเต้าจิ๋วก็ได้นะคะ ไอ้เต้าจิ๋ว เดี๋ยวออกหมด ใหญ่มาก คุ้มเลยเลยค่ะ คุ้มมาก ไม่นิ่มนะคะ สุก สุกพอดีกินไม่นิ่ม เปลือกบางมากค่ะ เอฟมาจาก TikTok เป็นไงคะ เท่ากับ500ในตลาดเลยค่ะ 500ในตลาดไม่เท่านี้นะคะ อันนี้200นะคะ เป้งๆเลยค่ะ อร่อย หวานมาก หวานหวาน พี่น้องเอ๋ย เหลืออีกหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ยังไม่สุกค่ะ ไม่มีกลิ่น แต่เหลืองเลยค่ะ เป็นสีส้มแล้ว จะลองเคาะดูนะคะ ถ้าเอาไว้นานมันจะหวานเกินไปเนาะ เพราะว่าอันนี้หวานหวาน หวานมาก เดี๋ยวคุณยายจะลองแหกดูเนาะ แหกตรงไหนอ่ะ เต้าจิ๋ว แกะได้แล้วค่ะ แกะได้แล้ว อันนี้198 บาท คุณยายเจ็บมือ คุณยายรู้วิธีแล้ว สองลูกนี้400กว่าบาท 467 บาท รวมทั้งค่าส่ง ค่าส่งเหมา 69 บาท ลูกเมื่อกี้ทำง่ายจัง ลูกนี้จะยากไปไหนเนี่ย เดี๋ยวคุณยายขอกดก่อนนะคะ เลยหายาก หาทางยาก อุ้ย ร่วงเลยค่ะ อันนี้ก็พูใหญ่นะคะ เอ๊ะ มันมายังไง มันร่วงออกจากกันนะคะ ใหญ่มาก ไม่ถึง 500 นะคะ สองลูกนี้ เปลือกบางมากค่ะ อันนี้พูใหญ่ ใหญ่ใหญ่ อุ้ย ว่าจะไม่ผ่าวันนี้แล้ว เกือบละ เกือบเละ เกือบเละตุ้มเป๊ะ หมดแล้ว 467 บาท เยอะมาก มาดูนะคะ 467 บาทจ้า หลายแฮงจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินทุเรียนกับคุณยาย